เกษตรหนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่ากับสองค่ะการเกษตรคุณต้องวางแผน แต่ของพี่ดวงจะเป็นโครงการเกษตรเกษียณที่พี่ตั้งไว้ดิเป็นการตั้งเป้าให้เจ้าของ ให้เจ้าของมีความมุ่งมั่นว่า เออเฮาต้องการเงินเกษียณเท่าใดเกษียณของพี่เปรียบเสมือนว่าพี่เป็นข้าราชการ
อืม
แต่ว่าพี่เป็นเกษตรที่มีรายได้จากหยังจาก จากพืชเกษตรที่พี่ลงมือเฮ็ดเองก็คือหนึ่งพี่มีรายได้จากยางพารา
ค่ะ โอ
จากยางพาราสมมติว่าพี่ต้องการได้มื้อละพันจังซี่โอเค
้
พี่ตั้งเป้าว่าเดือนละสามหมื่นพี่ได้พี่โอเค และการทำเกษตรเราต้องขยันขยันมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือสวนเกษตรตัวนี้ของพี่เป็นสวนที่ร่องลงมาจากหลังจากที่พี่เฮ็ด เชิงเดียวแล้วได้ผลแล้วคือยางพาราก็เลยมาต่อยอดในพื้นที่แปดไร่เป็นที่นาพี่เอาที่นามาเฮ็ด โคกหนองนาเกษตรผสมผสานนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาสองปีค่ะสองปีกว่าๆสองปีครึ่งนะคะเพราะว่าเดือนมิถุนาปีหกเจ็ดสิครบสามปีนะคะก็จะได้บรรยากาศที่อันนี้คือปลูกเองทำเองสองสองตายายสองคน